อำเภอหยัง อำเภออรัญประเทศ มื้ออื่นอยู่อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ ไปตุ้มไปโฮมไปแซวกับลูกหลานมื้ออื่นนี่ ลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นสอดแจ้ง มื้อนี้สคริปต์เต้ยครับ ผู้มักเต้ยให้ ผู้มักฟ้อนให้มาฟ้อน ผู้มักโจกกันก็มาโจกกันมื้อแลงนะครับ เต็มวงเต็มโชว์นะครับ 300 กว่าชีวิต มื้อนี้พิเศษพิเศษนะครับ งานเลี้ยงคล้ายวันเกิดพระเอกอาร์ต อรรถชัย แล้วก็น้องเพชรน้องพลอยนะครับ หลังเวทีมีแบ็คดรอปถ่ายรูปพร้อมนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ พี่น้องที่เข้ามาแล้วก็สามารถเข้าไปด้านหลังเวทีได้นะครับ เพื่อที่ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ด้านหลังนะครับ สามารถเข้าไปถ่ายรูปกับน้องเพชรน้องพลอย และกับซ้อแอนอรดี กับพระเอกอาร์ต กับหัวหน้าบอยได้ มารอบนี้จัดแบ็คดรอปให้ได้ถ่ายรูปงามๆพร้อมนะครับ มากินข้าวนำบ่าวนนท์ครับ ลาบงัวอีเขียวให้กินมื้อแลง สำบายดีไอ้ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงแม่น้ำของแม่อำภา สวัสดีบ่าวนนท์ ขอให้มันหมาน สาธุครับ สวัสดีแม่ปราณี แม่เหมาแล้ว บ่าวนนท์ 14 มีนาเจอกันครับ 14 14 จังหวัดสระแก้วครับ โอ้ บ่แม่น 14 มื้อนี้ มายามเด้อแม่ ถ้าบ่มารอบนี้ก็เดือนมีนาคมนะครับ เดือนกุมภาบ่ได้มากรุงเทพฯ คิวงานเจ้าภาพเต็ม ปลายเดือนมีนาคมจั่งมายามอีกรอบที่ 4 นะครับ ของการออนทัวร์กรุงเทพมหานคร แจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาบ่าวนนท์ไลฟ์หรือบ่าวภูไทไลฟ์นะครับ ก็สิได้แจ้งเตือนนะครับ มื้อนี้เป็นหน้าที่ของบ่าวนนท์นะครับ บ่าวภูไทสิไลฟ์วันที่ 17 ครับ 17 แล้วก็ 31 วัดโกรกกราก จังหวัดสมุทรสาคร ก็ว่าสิไลฟ์แถมให้อีกนะ ฉะนั้นไปซื้อบัตรเด้อแม่ มื้อนี้พิเศษพิเศษอีหลีนะครับ งานเลี้ยงคล้ายวันเกิดน้องเพชรน้องพลอย แล้วก็พระเอกอาร์ต อรรถชัย เพิ่นมาจัดอยู่สนามโลตัสมีนบุรีพอดี มื้อนี้ซ้อมารับเชิญพอดี ก็เลยจัดโฮมใส่กันเลย มื้อนี้จักไผเป็นไผ อัวรัวคือบักถั่วขึ้นค่างแท้ เสียงบ่หายเด้ แต่ว่าเวลาไลฟ์สดนั่นเสียงหาย บ่าวนนท์ก็บ่เข้าใจ มื้อนี้เดี๋ยวบ่าวนนท์เฮ็ดไมค์ลากสายมาต่อเสียงเอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่งนะครับ เวลาบ่าวนนท์ถามว่าภาพชัดเสียงชัดบ่นะ แม่ก็ให้ตอบบ่าวนนท์แหน่ บ่าวนนท์ก็สิได้เฮ็ดให้มันม่วน บ่าวนนท์เข้าไปเบิ่งอีหลี เมื่อคืนนี้เข้าไปเบิ่ง เพราะว่าไลฟ์สดหน้าเวทีนี่บ่ได้เข้าไปเบิ่ง เพราะว่าที่กระดังฟังในเสียงโทรศัพท์มันบ่ได้ยินนะครับ บ่าวนนท์ก็เลย เมื่อวานนี่ไปลี้อยู่ในห้องน้ำพุ้น ปิดประตูห้องน้ำเรียบร้อยแล้วก็เปิดฟัง เออ เสียงมันขาดหายอีหลี จักมันเป็นนำหยัง เอาโทรศัพท์ไปเช็คแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อ ถ้าบ่ได้ก็เอาโทรศัพท์ของหัวหน้าล่ะไลฟ์ให้เบิ่งนะครับ ได้เบิ่งแท้ครับ